กลับบ้านครับคันแรก ของตะวันออกเรา Sportster S ระวังลื่นนะพี่ แต่มันเบาอยู่นะพี่มันเบา มันแบบคุมรถง่าย เบาอยู่ใช่ เดินทางปลอดภัยครับพี่
นี่ไงครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พามาดูพี่กลางครับพี่กลางเลยครับพี่ขอถ่ายหน่อยเป็นครั้งแรกเลยเพราะว่ารถมาลงวันที่26วันนี้วันที่28รับเลย28นะวันนี้
ถือว่าเป็นคันแรกของภาคตะวันออกนะ
ขี่กลับกรุงเทพเลยขี่กลับกรุงเทพคันนี้เลย
ขี่กลับเองด้วย นี่ฮะ รถพร้อมแล้ว
มาที่มาดูหน้าจอแล้วกัน กุญแจเหมือนเดิม เลยมีไว้ที่ไหนครับ หน้าพี่เคยลองเล่นแพนเมกาไหมพี่ยังไม่เคยมาผมบอกต้นๆเลยมานี่นะพี่ประกับซ้ายประกับซ้ายขวาก็คือมันไม่เหมือนอะไรที่เราเคยขี่ก็คือหลักๆเราก็คือทำอะไรไม่ถูกกดกลับบ้านก่อนบ้านอย่างนี้
กลับบ้านกันเลย โฮมนะ
ใช่แล้วมันไม่พี่อันนี้คือเป็นเหมือนเลือก select เลือกว่าจะเอาอันไหน ก็เลือกเหมือนใช้จอยสติ๊กเลยพี่ นี่คือการตั้งค่า โหมดการขับขี่มีอยู่3โหมดจริงๆแล้วมันมี custom A custom B แต่ตอนเนี้ยเขายังปิดอยู่ยังไม่ต้องมายุ่งกับมันก็คือหลักๆเลยใช้แค่3โหมดก็คือ Rain Road Sport ถนนนี่ปรับเป็นเมนูภาษาไทยแล้วมีอยู่3โหมดขี่ไปสามารถกดปรับเปลี่ยนไป
อืม
ได้เองเลยใช่เหมือนเงี้ยถ้าพี่ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมจะกลับบ้านกดบ้านมันจะกลับมาหน้าแรก
อืม
เรื่อยๆไอ้ ทิปกิฟยังไม่มีต้องซื้อเพิ่ม ถ้าจะเอาต้องซื้อเพิ่มแต่บ้านเราคงไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ไม่เหมือน select พี่
อืม
เลือก trip A trip B ปกติจะ reset กดจะก็กดค้างเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้มันปรับผมปรับเป็นไมล์อยู่เพื่อว่าจะได้ดูลมยางได้วิธีการดูลมยางก็คือมันเหมือน รถแพนอเมริกาแล้วคือมันบอกลมยางบอกอะไรหมดเลยเห็นไหมพี่ ขึ้นเลยหน้า38หลัง40บางคนก็เติมหน้า40หลัง4หลัง42อยู่ที่พี่เลือกถ้าถามว่าให้ลองขี่ก่อนว่าชอบแบบไหนก็เติมแบบนั้นแต่ถ้าเนี้ยมันพี่เห็นไหมหน่วยมันจะเป็นปอนด์ แต่ถ้าเกิดพี่ปรับหน่วยถ้าพี่ปรับหน่วยเป็นปอนด์เนี่ยไอตัวม่านวัดความเร็วอ่ะมันจะเป็นไมล์
ใช่ไหม
เห็นไหมถ้าพี่จะเปลี่ยนก็ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ตั้งค่ากดเข้าไป ลงมา กดทั่วไปแล้วก็กดตรงหน่วย หน่วย เลือกมาเป็นเมตริก เมตริกปุ๊บ เป็นกิโลแล้ว แต่ถ้าเป็นเมตริกเมื่อไหร่เนี่ยไอตัววัดลมยางจะเป็น KBI
KPI
ไม่ใช่ KBA ใช่ แล้วก็หลักๆประมาณนี้พี่ก็คือเกียร์มีอยู่ 6 เกียร์เหมือนแพนอเมริกาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ฝั่งเดียวกัน กดตัวฝั่งเดียวกันได้เลยเลี้ยวได้องศาไฟดับเอง traction control อยู่นี่ กดค้างมันจะใช้ แต่ว่ามันต้องสตาร์ทก่อน เวลาพี่จะปิด traction พี่กดทีนึงมันนี่มันก็จะหายไป ก็การใช้งานก็ทั่วๆไปที่ประมาณนี้เพราะว่าตอนเนี้ยโหมดมันคือบางทีกล่องมันยังไม่ได้อัปเดตอะไรครบอะอย่างโหมดที่ผมบอกก็คือใช้ได้แค่ Road Rain Sport แต่ตัว Custom A Custom B มันยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวรอมันอัปเดตซอฟต์แวร์ก็น่าจะใช้ได้
รอแป๊บนึง ได้
ก็เหมือนเดิมนี่ไม่มีอะไรมาก เป็นไงพี่เห็นตัวจริงชอบไหม
ครับ
พี่เขาจองคันแรกอะนะ เพราะว่าลงไปตอนเย็นอะประมาณ6 โมงเย็นนะพี่จองประมาณ3-4 ทุ่มพี่คนนี้แหละใช่ เอาจริง
แล้วมาขี่กลับด้วย
ใช่ขี่กลับด้วยโคตรเอา ไอ้คันเก่าพี่ใช้เป็นรุ่นไหนอยู่นะพี่
เดวิล
เดวิล
อ่า
คันเก่าใช้เดวิลวันนี้ก็
อ่า
สายแรง
คล้ายๆกันนะเออ
สายแรงเหมือนกันใช่
เนี่ยก็ใช้อยู่ยังใช้อยู่ก็เก็บไป
ตอนยังใช้อยู่ก็เหมือนคู่กัน เครื่องเดวิลมันเท่าไหร่พี่
1,200
อ๋อเครื่องเข้ากันเลย1,200
พอๆกัน
โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้วันนี้พี่เป็นคนแรกเลยถ่ายไว้ก่อน
ได้
Sportster S ของบ้านเราดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันครับพี่